เอาล่ะสวัสดีครับอยู่กับแจ็คโฟคิงเหมือนเดิมครับ วันนี้มาทำอะไรวันนี้จะมาพามาดูรุ่นที่บอกเลยว่า รถเปิดประทุนแบบนี้ รถสองประตูด้วยบอกเลยว่ารถสองประตูนะครับ แล้วก็บอกว่าอยู่กับค่ายวงกลมสี่วงนะครับใบแล้วนะน่าจะนึกออกแล้วว่ารุ่นอะไรนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าน่าเสียดายมากๆ เป็นรถที่บอกเลยว่าใช้ดีหนึ่งคัน เป็นรถ daily use ชีวิตประจำวันได้ รถประหยัดน้ำมันและขับดี หล่อเท่ทุกอย่างครบตอบโจทย์ในคันเดียว มุดง่ายเข้าง่ายออกง่าย ทุกอย่าง everything ดีมากนะครับ ต้องพูดเลยว่ามันรถเป็นรถที่ขับดีหนึ่งคันนะครับ แต่น่าเสียดายมากๆ ปิดสายการผลิตแล้วเรียบร้อยนะครับ เป็นรุ่นอะไรนะครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าน่าเสียดายมากๆ เป็นรถที่ขับดีหนึ่งคันนะ รถประหยัดน้ำมันขับดีหนึ่งคันแล้วหล่อและเท่ด้วย เปิดประทุนได้อีกนะครับ แต่ต้องบอกว่ามันจะมีสามรุ่นสามรุ่นย่อย เดี๋ยวพอพาไปพูดกันต่อในคลิปแล้วกัน แต่ต้องบอกเลยว่ารถไอ้รุ่นเนี้ยที่ผมจะพูดเนี่ย อายุรุ่นของรุ่นนี้แล้วกัน อายุรุ่นเนี้ย อายุเท่าผมเลยนะยี่สิบห้าอายุพอๆกับผมเลยยี่สิบห้าปิดการปิดสายการผลิตแล้วเรียบร้อย ไปที่ต้องบอกเลยว่าสั่งผลิตแล้วไม่มีแต่ถ้าโชคดีนะครับ แต่ต้องพูดว่าแต่ถ้าโชคดี จะได้รถที่ยังมีในสต็อกอยู่นะครับ ซึ่งมีที่ผมละหนึ่งคันอ่ะโอเค ไปดูกันดีกว่าครับ นี่เลยวงกลมสี่วงมากับรุ่นมากับยี่ห้อนี้เลยอย่างแรกเริ่มเห็นเลยเห็นไหมวงกลมเห็นไหมมากับ Audi ที ที อ่ะตัวตัวตัวไม่ใช่ตัว อาร์ เอส พูดผิดตัวอ่า Roadster ละกัน สี่สิบห้า T F S I S Line นะครับ บอกเลยว่าโหโห ชื่อค่อนข้างที่จะยาวมากนะครับ แต่บ่งบอกเลยว่าความเป็น Quattro เนี่ย Quattro ตัวนี้หนึบเป็นตีนตุ๊กแกแน่นอน บ่งบอกถึงขับสี่ของ Audi จดลิขจดสิทธิบัตรของเขาเรียบร้อย ระบบ Quattro ของเขาไม่มีใครทำเหมือนนะครับ ต้องบอกเลยว่าเนียนหนึบเป็นตีนตุ๊กแกนะครับ เหนียวเอาอยู่ทุกโค้งนะครับ แต่ทีเนี้ยมันน่าเสียดายตรงที่ว่าคันนี้มันไม่ discontinue แล้ว คันนี้เป็นตัว gen สุดท้ายสำหรับ Mark สาม ตัวนี้สำหรับตัว ที ที นะครับ นะ เออแบบ อายุรุ่นเนี่ย อย่างที่ผมพูดไปตอนต้นคลิปเนี่ย คันนี้เนี่ย รุ่นต้องบอกว่ารุ่นนี้ดีกว่ารุ่นนี้ รุ่นเขาเนี่ยมาทั้งหมดเนี่ยยี่สิบห้า ปีถ้าพอๆกับอายุผมเลยนะ เออ พอๆกับอายุผมเลยผมก็น่าเสียดายนะ มันปิดสายการผลิตแล้วเรียบร้อยจากอ่าเยอรมันนะครับโอ้โหน่าเสียดายมากๆเลย แล้วเป็น Audi เนี่ย รุ่นต้องบอกว่ารุ่นนี้นะขับดีมาก ใช้งานชีวิตประจำวันได้ ไปเที่ยวหล่อก็ได้ โอ้โห สารพัดประโยชน์นะนะครับคันนี้ต้องบอกว่าสารพัดประโยชน์คือว่าว่าหนึ่งเลยไอตัวมิติตัวรถของตัวรถเนี่ย ความกว้างความยาวความความสูงความยาวหรืออะไรเงี้ยต่างๆนานาของตัวรถเนี่ยมันไม่ได้ ขึ้นลงยากหรือใช้งานยากเลย เหมือนรถเก๋งหนึ่งคันนะครับ แต่ที่บอกเลยว่าที่เหมือนรถเก๋งหนึ่งคันด้วยด้วยมิติของตัวรถทั้งหมดนะครับ แต่ใช้งานเป็นรถ performance ได้หนึ่งคันนะครับ แต่ไม่ถึงขั้น high ไม่ถึงขั้น high ขนาดแบบว่าแบบโหดๆเหมือนตัว อาร์ เอส คิว สาม หรือตัว เอ ที ที อาร์ เอส หรือ อาร์ อาร์ แปด อะไรเงี้ยไม่ขั้นนั้นนะ แต่คันนี้ให้ความสปอร์ตดุดันอยู่นะครับ แต่ไม่โหดขั้นนั้นนะครับ อันนี้เหลือเฟือเหลือกินเหลือใช้แล้วนะครับเพราะมาเดิมเนี่ยเดิมโรงงานตัวแค่นี้ร้อยสองร้อยกว่าตัวแล้วว่าแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วกับรถมิติรถไซส์นี้นะครับรถใช้งานบอกเลยว่ารถใช้งานน้อยไมล์แค่สามหมื่นกว่าคันนี้นะต้องบอกว่าคันนี้ไมล์แค่สามหมื่นกว่าสภาพรถโคตรดีให้ร้อยเต็มร้อยเลยให้สิบเต็มสิบนะครับแล้วทุกอย่างเนียนใสและฟิล์มครึ่งหน้าล้อ Vorsteiner มาอีกโอ้โหแค่ล้อก็หล่อแล้วจริงๆคันนี้นะครับดูดินี่อันนี้ผมเปิดสปอยเลอร์ไว้รอรู้ดูดิมันเหมือนรถสปอร์ตหนึ่งคันนะที่บอกเลยว่าไซส์เล็กไม่ได้ยาวเฟื้อยเหมือน hypercar นะครับไม่ได้ยาวเหมือนอารมณ์ถ้าให้นึกภาพออกก็จะเป็นเอ่อตัวซีรีส์ไอตัว เอ ห้า พวก เอ ห้า พวกนั้นอันนั้นพวก Sportback พวกอันนั้นไม่ยาวขนาดนั้นนะอันนี้ยังให้ความสะดวกสบายเหมือน Eco Car แต่สมรรถนะแรงนะครับเครื่องยนต์ สองพัน ตัว ที เอฟ เอส ไอ นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองพัน ตัวระบบขับระบบขับสี่เป็นระบบ quattro ของ Audi อย่างที่บอกนะครับไฟหน้าเป็นระบบไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี กระจังหน้าแบบ Honeycomb ของ Audi ตัว อาร์ เอส นะครับหรือตัว S นะครับทำต้องพูดว่าทำคล้ายดีกว่าทำคล้ายตัว Honeycomb ตัว อาร์ เอส นะครับแล้วตัว Mark สาม ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายที่ไม่มีการผลิตแล้วเรียบร้อยผมน่าเสียดายจริงๆนะมันเป็นที่แบบว่าไม่รู้จะพูดยังไงคือมันเสียดายอ่ะคือตัวผมเสียดายเองนะเออไปดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับอยากให้ดูห้องเครื่องอ่าขออนุญาตเปิดนิดนึงปึ้งอ่าเรียบร้อยเปิดแล้วอ่าน่าเสียดายจริงๆนะมันปิดสายการผลิตแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ห้องเครื่องของตัวที่หัวใจหลักของพระเอกนะครับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ ที เอฟ เอส ไอ นะครับดูดิทุกอย่างเนียนกริบใสๆนะครับแรงมาไม่ต้องพูดถึงสองร้อยกว่าตัวบวกๆแค่นี้ก็เหลือเฟือสำหรับรถมิติไซส์ไซส์ประมาณนี้นะครับเนียนๆใสๆเลยเนาะสภาพรถทุกอย่างดีฟิล์มอ่าครึ่งหน้าต้องพูดว่าฟิล์มครึ่งหน้านะครับล้อ Vorsteiner ทุกอย่างมีมาหมดทุกอย่างใช้ได้งานได้สมบูรณ์ขับดีประหยัดน้ำมันอย่างที่บอกขอย้ำอีกรอบว่ารถโคตรประหยัดน้ำมันนะครับบอกแล้วว่ารถประหยัดน้ำมันถ้าเทียบกับอ่ากำลังอ่า performance ของเขาแล้วกันนะครับโอเคพาไปดู feel กันบ้าง feel ตอนเปิดหลังคาขับเนี่ยมันเป็นยังไงอยากให้ดูมากจังนะครับดูดิพอเปิดเข้ามาโอ้โหโคตรหล่อเลยโอเคมาอ่าปิดประตูแล้วเรียบร้อยอ่าเข้าเกียร์ เฮ้ย คันนี้ต้องบอกเลยว่าใครที่หาอยู่ไม่ผิดหวังนะกับกับตัว ที ที เนี่ย แล้วยิ่งอยากยิ่งเปิดหลังคาเห็นไหม แล้วยิ่งเปิดหลังคาด้วยนะครับ ใครที่อยากเอาไปเที่ยวไปเอาขับไปเที่ยวต่างจังหวัดเนี่ยเอาลงขึ้นเชียงใหม่ขึ้นเขาไปเที่ยวริมทะเล อะไรเงี้ยครับผมว่าตอบโจทย์นะเพราะว่ารถเนี่ยคันนี้มันน่าใช้แล้วประหยัดน้ำมันแรงม้าเยอะเนี่ยแรงม้าแรงต้นเยอะอย่างนี้เนี่ยนะครับ เหลือกินเหลือใช้มากๆดูดิ ถ้าเอา feel อ่ะคันนี้ได้เลยผมให้ร้อยเลยอ่ะคันนี้ถ้าเอา feel นะ คันนี้ผมให้ร้อยเลย นะครับโอ้โห เป็นรถที่น่าใช้หนึ่งคัน นะครับรถประหยัดน้ำมัน High Performance ได้นะครับแล้วก็ เปิดหลังคา ดูดิ ขับรอๆอ่ะแล้วก็เบาะหนังตัด Alcantara อีกโอ้โหมีที่ไหนเขาให้กันไม่มีหรอก นะครับ ดูดิ คือทุกอย่างสมบูรณ์มากน่าใช้นะครับแล้วก็มากับไอตัวแอร์แบบนี้นะครับโอ้โห นี่ คือไม่รู้จะพูดยังไงคือมันให้ให้ทุกอย่างมาครบแล้วน่าใช้แล้วอ่ะคือมันดีหมดแล้วอ่ะครับ จะพูดยังไงดีคือมันดีหมดแล้วอ่ะ เออ เสียเสียดายจริงๆอ่ะรู้สึกว่าเสียดายตังตัวตัวผมเองรู้สึกว่าเสียดายมากๆเลยที่เขายกยุติการผลิตแล้วเรียบร้อยปิดสายการผลิตเลยดีกว่าปิดเลยไม่ทำต่อแล้วไม่มี discontinue รุ่นต่อไปหรือ Mark สี่แล้วไม่มีแล้วคือ Mark สามตัวสุดท้ายของ ที ที โอ้โหเสียดายมากจริงๆนะพอรู้สึกตัวผมมาเสียดายมากเลยอ่ะไม่รู้จะจะหาคำไหนมาให้พูดต่อแต่ก็อย่างว่าแหละเขาปิดไปแล้วอ่ะ เออเรา เราเป็นอ่าคนนอกวงการขนาดไม่ได้อยู่ในวงในขนาดนั้นเนาะเราก็แบบรู้แค่ข่าวเราก็ไม่สามารถพูดได้ใช่ไหมคือ ที ที อ่ะมันเป็นรถที่ขับดีประหยัดน้ำมันเลยนะ ตัวรถไม่ได้ใหญ่ ช่วงล่างดีขับสี่อีกนะครับช่วงล่างดีขับสี่แล้วก็แรงม้าเนี่ยใช้ได้เลย กับกับสำหรับอ่ารถคันแค่นี้นะครับรถเล็กนะคันนี้มันเหมือนมันรถรถมันไม่ได้ใหญ่เลยนะคือมันรถอารมณ์เหมือนความกว้างเนี่ยเหมือนซิตี้เหมือนรู้สึกว่าเล็กกว่าซิตี้ด้วยอะ แต่แรงม้าสองร้อยกว่าตัวเนี่ยโอ้โห เขินเลยแหละถ้ารถใหญ่ๆเดี๋ยวเขินมีเขินอะพูดเลยว่ามีเขินแน่นอน น่าใช้นะแล้วแบบโอ้โห ใครที่อยากได้ feel ไปเที่ยวปีใหม่หรือคริสต์มาสเนี่ยคันนี้ดีมากเพราะว่าตัวผมอ่ะชอบมากกว่ารถซันรูฟนะถ้าตรงที่ว่าเอาเน้น feel แบบจัดๆเลยนะไม่ต้องเอา ambient ambient light ภายในหรือว่าเอาซันรูฟหรือ panoramic sunroof ผมว่าเปิดหลังคาไปเลยเปิดเม่งแบบนี้ไปเลยได้ได้ feel ได้อัดได้อรรถรสมากกว่า เออ น่าเสียดายน่าเสียดายไม่น่าปิดเลยอ่ะ น่าเสียดายมาก นะครับ โห แล้วช่วงล่างอ่ะ โหหนึบนะ มันไม่มันไม่ได้แข็งนะ เอาตรงมันไม่ได้แข็งนะ หนึบหนึบมันรู้สึกว่ามันให้ให้ความนุ่มนวลมากกว่า มันให้ความนุ่มหนึบซะมากกว่าแข็งนะ คือ firm ด้วยหนึบหนึบด้วยอ่ะ เออ แต่ถ้าสำหรับคนที่แบบว่าชอบ feel ที่ว่านุ่มเลยอ่ะ อาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์ แต่ถามว่าเอาอยู่ทุกโค้งไหมเอาอยู่นะครับ ระบบ quattro ไม่ต้องพูดถึง ระบบ quattro อันขับสี่แบบไอระบบขับสี่ของเขาไม่ต้องพูดถึงเลยว่าอยู่ทุกโค้งแน่นอนทุกครั้งที่เวลาขับนะครับ มั่นใจได้เลยระบบ quattro ของ Audi นี่ คือเป็นรถที่น่าใช้หนึ่งคันนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดคลิปแล้ววันนี้ผมพูดไม่เยอะหรอกผมมาพูดจะพูดจากความรู้สึกตัวเองแล้วกัน ว่ารถคันนี้เนี่ยมันน่าใช้ยังไง มันควรเก็บสะสมยังไงนะครับ แต่ต้องบอกเลยว่าถ้าใครที่เล่นที่ที่ใช้ ที ที อยู่แล้วเนี่ยแล้วรัก ที ที อยู่แล้วเนี่ย ผมบอกเลยว่าบอกเลยนะ ราคาขึ้นแน่ๆ แน่นอน ราคาขึ้นแน่ๆผมพูดเลย แล้วยิ่งถ้าเป็นตัวสุดท้ายล็อตสุดท้ายของรายการผลิตด้วยนะ ต้องบอกว่า mark mark ที่สามคือ mark สุดท้ายนะครับ ถ้าใครจะเอาไปเก็บซื้อเก็บแล้วถ้าขายต่อเดี๋ยวผมบอกเลยว่าราคามีขึ้นแน่นอนกับรุ่นนี้นะครับ ใครชอบต้องรีบเก็บสะสมนะ บอกเลยว่าต้องรีบซื้อก่อนไม่งั้นเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนฉกนะ บอกเลยว่า เขารีบซื้อเขากำลังซื้อเก็บกันแล้วคันนี้รุ่นนี้ดีกว่าต้องบอกว่ารุ่นนี้ ที่ผมมีหนึ่งคัน มือหนึ่งป้ายแดง ต้องย้ำว่ามือหนึ่งป้ายแดง ถ้าโชคดีก็จะมีรถรถอยู่ในสต็อกนะครับ ถ้าโชคดีแต่สีก็ต้องรอลุ้นเอาว่ามีไม่มีอย่างที่ต้องการนะครับ แต่คันนี้บอกเลยว่าใครตามหาสีเทา Nardo Grey ตัวสีฮอตที่สุดของ Audi นะครับ ที่ผมมีนะครับ นี่หนึ่งคันนะครับ ต้องรีบมาจองนะ กับราคาสองล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาทถ้วนๆเลยมาเอาไปเป็นเจ้าของได้เลยล้อไม่ต้องเปลี่ยนหล่อๆจากเจ้าของเดิมเป็นล้อ Vorsteiner ยางเบิกใหม่เพราะบอกเลยว่าเบิกใหม่ทั้งหมดสี่เส้นสี่วงใหม่แค่ สามหมื่นสองพัน นะครับ สภาพโดยรวมดีมากทุกอย่างโอเคสมบูรณ์ทุกอย่างเลยนะครับ ไม่เชื่ออยากให้มาสัมผัสนะครับ โอเค เรื่องราวก็ตามนี้ครับ หากลูกค้าคนไหนสนใจ Audi ที ที อาร์ เอส สี่สิบห้า TFSI ตัว S Line ตัวนี่ Roadster หรือ Convertible ก็ได้นะครับ แต่ Convertible ไม่น่าจะเหมาะเท่าไหร่ โอเค ใครสนใจนะ ต้องรีบมาจับมาจองนะ ต้องบอกเลยว่าน่าใช้หนึ่งคัน โอเค ติดต่อแจ็คได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม เก้า หนึ่ง ห้า นะครับ หรือว่าจะมาหาแจ็คนี่ที่เลย โฟคิง Luxury Car อยู่เส้นเกษตรนะมีตลาดรถมอเตอร์สแควร์ล็อก บี ห้า เท่านั้นครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย